เอ้ยไม่ได้ Space นานแล้ว เป็นไงกันบ้าง เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน ขอลง story หน่อย วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลย มันเป็นแบบ มีรอยแยก เดี๋ยวเราลงให้ดู มันเป็นรอยแยกที่แบบ เป็นแสง แล้วก็เป็นรอยแยก สิขออ่านหน่อยสิมีใครมาคุยบ้าง ไม่เหนื่อยหรอ วันนี้ ไปจัดของมาครับ เก็บของจัดของที่บ้านลงใส่ลัง ใส่นู่นใส่นี่แล้วก็เราจะมี plan ย้ายที่นิดหน่อย ก็เลย จัดบ้านทั้งวันเลย เสร็จปุ๊บก็ไปตีเทนนิส ตีเทนนิสเสร็จแล้วก็ฟิตเนสต่ออีกประมาณสามยี่สิบห้านาที เพราะว่ายิมจะปิด เลยยิมได้แค่ยี่สิบห้านาที แล้วก็กลับบ้านแล้ว กลับมาแล้วก็กิน อ่า ร้านลูกกอใครเคยกินบ้างอร่อยดีอะ วันนี้ของพระเป็นไงบ้าง พระจำวัดแล้วครับ คิดถึงครับน้องมิมิว ยูยิงปืนปิ้วปิ้วใครไปดูอะไรนะ อี พี อี พี หนึ่งของ Perfect Ten Liner มาแล้วบ้าง เห็นมันขึ้นมาในหน้าฟีดดูน่ารักดีนะ เขาไปกันหมดเลยป่ะมีมีกี่คู่อะสามสี่คู่ไหม เห็นมีเตเห็นที่คลิปที่จู้พูดภาษาอังกฤษกับ inter fan สมฐานะเด็ก international มาก แล้วก็แล้วก็นะครับ วันนี้ได้พักวันหนึ่งแต่ก็ไม่ได้พักหรอกก็เก็บของเลย หนูมีการ์ดบ้านไหนกับมิวที่สวยมากๆกะจะเอาไปให้ที่งานอยู่ เฮ้ยอยากเห็นเลย คิดถึงพี่เต้มากครับคิดถึงนะครับน้อง F S P R S R X O X ดาวเสาร์คิดถึงครับน้องมูดี้ master แล้วใช่ มันมันมีให้ขึ้นกว่านี้ปะหรือมันตันละอวยพรให้ได้งานเซราวีหน่อยนี่เขาเขาหยุดเล่นหมายถึงว่าเขาหมดวันให้เล่นแล้วใช่ไหมขอให้ได้นะครับสาธุที่อังอังนั่งดูเชอรี่แมจิกย้อนหลังเหรออืมเก็บรายละเอียดเหรอครับ น้องไอซ์ตีป้อมอยู่เหรอ พี่ไม่ได้เล่น อาร์ วี นานมากแล้วอะแบบไม่ได้เล่นมาประมาณเฮ้ยเป็นหลายเดือนแล้วอะพอมาเล่นโปเกมอนยูไนแทนหรือว่าจะกลับมาเล่นวันนี้ดีดีไหมขอลงรูปท้องฟ้าก่อนมันนะถ่ายมาแล้วเดี๋ยวลืมลงสวยมากประเด็นทุกคนปึ๊บปึ๊บเอ๊ะโอเคสวยจังเลยอะอินท้องฟ้าอยู่ตลอดเลยไม่ไม่ได้อินช่วงนี้ร้านลูกกอล์ฟมีเมนูแปลกๆเยอะมากพี่กินอันเนี้ยพี่กินพี่เป็นคนชอบกินน้ำแตงโมน้ำแตงโมแล้วมันจะมีเม็ดอะไรเยลลี่เยลลี่อะไรไม่รู้อร่อยดี อี พี หนึ่งเขินมากน้องบุ๊กน่ารัก <laughs> บุ๊กคู่ใครตอนเนี้ยคู่ฟอร์สอยู่ไหมบุ๊กฟอร์สเฮ้ยฟอร์ดบุ๊กลูกกอต้องกินหมวยอินเตอร์หมวยอินเตอร์คืออะไรวันนี้พี่กินแบบน่าสุดที่รักอะไรสักอย่างหนึ่ง something สุดที่รักปะน้องเล้งตีเก่งเล้งบอกว่าเล้งฝึกฝนตัวเองอยู่เป็นเวลาสามเดือนแบบเล้งเล่าให้ฟังว่าแบบฝึกหนักแล้วก็ตีเก่งมากคือหมายถึงว่าก็ก็ก็เก่งในสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นมาสามเดือนเพราะว่าเล้งแบบเอาจริงเอาจังอะไรเงี้ยเก่งเก่งเก่งตีแรงดีลางนะครับชิกกี้สตาร์ลิมปิกเล่นกีฬาอะไรไหมเดี๋ยวหาอะไรทำก่อนปีนี้ไม่เหมือนเตจะไม่ได้ลงกีฬาใกล้นอนแล้วล่ะครับทุกคนตอนจะเล่าให้ฟังว่าตอนแรกมี plan จะซื้ออยู่ดีก็อยากซื้อมือถือใหม่เพราะเวลาเรา when I when I boring I buy new smartphone คือ Samsung ที่เกาหลีอ่ะเขาออก Galaxy Fold รุ่นใหม่ที่เป็นรุ่น Special Edition ก็คือจอจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมจอข้างหน้าใหญ่ขึ้นกว่าเดิมกล้องข้างหน้ากล้องหลังเพิ่มจากห้าสิบล้านเป็นสองร้อยล้านก็เลยพยายามศึกษาข้อมูลว่ามันฝากหิ้วได้ไหมหมายถึงว่าเครื่องเกาหลีใช้ในไทยได้ไหมแล้วได้คิดการแต่ก็ตัดสินใจมาคืนสองคืนจะซื้อสุดท้ายวันนี้ออกข่าวขายหมดแล้วเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดขายวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบห้าหรือยี่สิบเจ็ดสิงหาคมก็คือขายหมดภายในวันเดียวเองมั้งโซเอาแล้วหมดเลยแต่ก็ดีจะได้ประหยัดเงินไม่ต้องเสียเงิน อืม แต่แต่เคยเก็บบ้านใช่จะบอกว่าแบบสำหรับคนแนวแนวชาวเราครับชาวเตพวกที่เคยคุยกับซีเอ้ยกับกับฟิล์มกับบุ๊กอะไรเงี้ยแบบมีวิธีการอย่างหนึ่งในการลดความฟุ้งซ่านทางความคิดหมายถึงว่าความความที่เราชอบแบบเราอาศัยอยู่ในหัวเยอะใช่ไหมวิธีการอย่างหนึ่งที่จะแบบทำให้เรารู้สึกแบบ complete อะไรบางอย่างอ่ะคือการจัดบ้านอะอะไรก็ได้ที่แบบเขาบอกว่าคำแนะนำก็คือให้ทำเลยไม่ต้องเสร็จก็ได้คือเราจะชอบรู้สึกว่าแบบถ้ามันทำไม่เสร็จเราจะไม่อยากทำเราจะต้องรอให้ว่างทั้งวันถึงจะทำอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาบอกให้ทำอย่างน้อยทีละเล็กทีละน้อยก็ยังดีให้แบบให้เรารู้สึก complete อะไรบางอย่างแบบให้ให้แปลงแบบให้แบบทำเป็น action บ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบเออไม่ใช่ living in หัวสมองอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็เลยใช่ก็จริงนะเวลาจัดบ้านมันจะฟินอ่ะมันจะรู้สึกว่าเออมัน productive อะไรเงี้ย Can you speak Japanese? I said hi hi จะได้ดูพี่ไม้หนึ่งไหมเนาะเนี่ยยังเหลือไม้หนึ่งเลยครับนี่ยังเหลือมะม่วงลูกกอคำหนึ่งจะกินแบบเอสมาให้ฟังนะอืมอร่อยหมดละที่สุดท้าย <sighs> ขอคุยกับหวานใจแป๊บแล้วหนูมาคุยกับพี่เตได้ครับไปเอาใจหวานใจก่อนอืมเปรี้ยวปากมากพกมือถือกี่เครื่องครับสองเครื่องโพก้าจะแก้บนไหมโปนะแก้บนแต่แก้อุ้ยอย่าแก้นะใส่มาด้วยนะข้างบนอะมางานกันมาเจอกันเนี่ยเดี๋ยวจะกินนมอัลมอนด์ราดกับเอ่อเอ่อกราโนล่าเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งดีกว่าคิดถึงมากเจอกันเจอกันยี่สิบเก้าครับเชอเตไม่ซื้อมือถือใหม่แล้วเพราะมันขายหมดไปแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อแล้ว เฮ้ย <chuckles> วันนั้นไปเมื่อวานซืนไปบ้านผีสิงกับสตางค์มากับภูวิน วันนั้นเป็นวันที่แบบ productive สุดๆเลยอะ ไป แก๊งองค์ชายตอนบ่ายใช่ไหม เสร็จปุ๊บ ก็เสร็จประมาณสี่โมง สี่โมงเสร็จปุ๊บก็ นัดสตางค์ไว้ ดูนิทรรศการ Conjuring ใช่ไหม ก็ ก็ไปดูตอนแรกจะมีโฟร์โฟร์ไม่รู้แต่โฟร์โฟร์เสร็จงานไม่ทันก็เลยกลายเป็น ภูวินแทน ซึ่งภูวินเป็นคนกลัวผีมากอันนี้ขอเล่าให้ฟังนิดนึง คือจริงๆแล้วอ่ะ คือคือเตอ่ะ ถ้าพูดจริงคือไม่ได้พูดตรงๆไม่ได้ไม่ได้เวอร์ เตไม่ได้กลัวผีขนาดนั้น แต่เตกลัวความ กลัวความแห่เป็นคนกลัวการแบบกลัวการแบบเขาเรียกว่าอะไร แพร้งอะกลัวการแบบโผล่มาโดยที่เราแบบไม่รู้แล้วก็เราจะต้องเราจะร้องดังอะซึ่ง ครึ่งแรกอะครึ่งแบบประมาณครึ่งทางแรกคือ ร้องไม่หยุดเลยเพราะว่าเหมือนแบบเหมือนเราไม่รู้ว่าผีจะเยอะหมายถึงว่าเขาจะแบบ เขาจะมาแพร้งเราเยอะขนาดไหนงั้นเหมือนเราเรายังไม่รู้แนวไงนึกออกปะเรายังไม่เรายังไม่รู้ คือไก่ไก่อะไรนะเรายังไม่รู้แบบรู้ไตเขาอะ แล้ว เรา ทางแรกเป็นพงหญ้าไปอะไรเงี้ยเราก็จินตนาการคือเราเป็นสายจินตนาการอยู่แล้วไงเราก็จะบันมาเวแบบ เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวมันจะแบบมาจับขาเดี๋ยวแบบพุ่งมาทางจากข้างบนอะไรเงี้ยคือเราก็ต้อง เหมือนแล้วพอมันมีเสียงอะไรเหมือนเครื่องแรกๆมันชอบมีเสียงระเบิดเสียงปุ้งปังปังอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยร้องดังมากแล้วแบบจับหลังภูวินตลอดเวลาเลยอะคือแบบ ส่วนภูวินเนี่ยเป็นคนที่คือจริงๆอ่ะภูวินเป็นคนที่กลัวผีกว่าเตกับกว่า กับสตางค์อีกคนเดียวภูวินกลัวผีที่สุดแต่วิธีการที่ภูวินแสดงออกมา ภูวินจะเนื่องจากเป็นคน thinking ใช่ไหมเขาวิธีการแสดงมาเขาจะพยายามแบบ พยายามจะกลบความกลัวด้วยความจริงก็คือแบบ มันคือมันคือคนมันไม่ใช่ผีมันคือคนคนมาหลอกเราเนี่ยมีกล้องเนี่ยเห็นไหมนี่ไม่ใช่บ้านผีสิงจริงๆนี่มันคือ นี่มันคือที่ที่เขาจำลองขึ้นมาดูสิเนี่ยกล้องวงจรปิดภูวินจะชอบทำมันพูดอยู่ตลอดเลยเห็นไหมในกล้องวงจรปิดเนี่ยเราก็พยายามแบบพูดพยายามพูดเบี่ยงเบนแบบแบบร้องเพลงดังๆขึ้นมาเพื่อให้แบบให้ให้ไม่กลัวอยู่ดีก็ร้องเพลง เพลงแห่นาคโหหิ้วโหหิ้วเพลงอะไรไม่รู้ ร้องดังๆออกมาเพื่อ เพื่อให้แบบตัวเองแบบ เพื่อให้ตัวเองแบบเหมือนแบบ หลุดจากจากภวังค์ของความกลัวเหมือน feel คนกลัวแล้วก็กัดให้ตัวเองเจ็บอะไรเงี้ย ภูวินทำบ่อยมากคือแบบมัน <chuckles> เตเดินคือ เตก็เป็นสายแบบพยายามจะอินเนี่ยเราก็จะเป็นสายจินตนาการไงจะชอบคิดว่าเราอยู่ในบ้านผีสิงจริงๆเนี่ยแต่ภูวินก็จะชอบช็อต feel แบบว่าเนี่ยนี่นี่นี่มันก็หุ่นนี่ไงเนี่ยพัดแขนดูแขนสิเนี่ยเห็นไหมไม่ใช่คน <chuckles> แต่จริงๆอะภูวินกลัวสุดเลย ส่วน สตางค์เนี่ยตอนแรกสตางค์ตั้งใจมาคือสตางค์เป็นคนชอบดูสิ่งนี้มาก สตางค์อะแต่ด้วยความพอสตางค์เห็นเตกลัวคือเตกลัวจากการโดน prank ใช่ไหมเตก็จะร้องดังๆส่วนภูวินก็มาคือแต่ละคนมันมี way character ของตัวเองชัดมาก พอทุกแต่ละคนไม่มีใครแบบนำเลยสตางค์ก็เลยต้องกลายเป็นแบบผู้นำจำเป็นอะตลกดีอะแล้วคือตอนแรก คุยกันว่าใครจะอยู่ตรงไหนเตบอกว่าเตขอแบบอยู่ตรงกลางสตางค์บอกสตางค์สุดท้ายสตางค์เป็นคนอยู่หน้าตลอดอะ อ๋อที่ตลกมากๆอย่างหนึ่งก็คืออะไรไหมคือตอนก่อนเข้าบ้านใช่ไหม ภูอ่าภูวินเขาก็จะเริ่มละอ่าเป็นแบบ เราเป็นเตภูวินอะไรเราเป็นสายรหัสไอทีกันไงเอาละกดปุ่มนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ละ วัดอัตราการเต้นของหัวใจนู่นนี่อ่าเรียมละเดี๋ยว เอ้ยพี่เดี๋ยวผม เปลี่ยนรองเท้าเป็น sport mode ก่อน คือรองเท้าภูวินเป็นรองเท้าแตะที่มันจะเป็นมีที่มันเป็นแบบมารัดข้างหลังได้นึกออกปะเป็นแบบเป็นเป็นสายที่มารัดข้างหลังได้มันจะมีใส่สองแบบคือเอาไปข้างหน้าแล้วก็ใส่รองเท้าแตะธรรมดากับย้ายมาข้างหลังแล้วรัดส้นอ่ะแล้วก่อนเข้าอ่ะภูวินก็แบบ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น sport mode ก่อนแล้วก็ เลยชอบคำว่า sport mode นะเออคือมันเห็นภาพชัดว่าคือแบบมันเตรียมพร้อมวิ่งอ่ะ แล้วก็ภูวินก็เลยไปใส่ปุ๊บแล้วก็รัดส้นใช่ปะ แล้ว แล้วทีเนี้ยพอตอนแบบ แล้วพอตอน ไอ้ด่านสุดท้ายมันเป็นด่านที่แบบมันจะเป็นกระจกแล้วมันก็ไฟมืดดับหมดเลยใช่ป่ะมันน่าจะเป็นแบบส่งส่งท้ายแล้วแหละ ก็คือผีอยู่ดีผีอ่ะมาจากเราเห็นผีอยู่ในกระจกข้างหลังอ่ะแล้วผีก็วิ่งไล่เราอ่ะแล้วเราพวกเราก็วิ่งหนีกันแต่แล้วก็ล้อกันใช่ป่ะเราพอวิ่งหนีแล้วก็ออกมาเหมือนแบบออกจากบ้านได้แล้วอะเสร็จปุ๊บออกจากบ้านแล้วก็หัวเราะหัวเราะกันใช่ป่ะเสร็จปุ๊บพอดีอ่ะรองเท้าภูวินอ่ะหลุดอยู่ข้างในอ่ะภูวินก็เลยวิ่งแบบภูวินก็เลยวิ่งกลับไปบอกพี่ครับขอรองเท้าคืน ทั้งที่แบบเปลี่ยนเป็น sport mode แล้วอะแต่รองเท้าก็ยังหลุดอยู่อะเป็นไงกลัวจริงปะ แล้วคือความความแบบหลังจากนั้นใช่ไหมพอเสร็จอะปุ๊บอะก็ เหมือนแบบมันก็เสร็จแบบงงๆใช่ไหมก็เลย เตกับภูวินก็เลยชวนกันฟิตเนสต่อแต่ทีนี้ พอขึ้นรถอะแบบเหมือนแบบอ่ะเตก็ไปรถภูวินใช่ไหมให้พี่ติ้งตามไป สตางค์โทรมาเลย แล้วคือทุกคนน่ะรู้สึกเหมือนกันหมดสตางค์พูดแบบ มันเหนื่อยอะเหนื่อยอะไรก็ไม่รู้อะเหมือนแบบโทรมาแบบ รู้สึกเหนื่อยปะเหมือน <laughs> ทั้งที่จริงๆแบบมันไม่ได้ทำอะไรเลยอะมันแบบแค่ไปไปกินข้าวกันแล้วเข้าบ้านผีสิงอะแต่มันเหนื่อยอะไรก็ไม่รู้อะมันวิ่งก็ไม่ได้วิ่งเยอะแต่มันเหมือนแบบมันเหนื่อยจากการเตรียมใจอะคนเข้าใจปะเวลาไปบ้านผีสิงอะแต่สตางค์บอกว่าที่ชื่อลิปลี่อะไรสักอย่างน่ากลัวกว่าเยอะมาก โลนั้นเตเล่นฟิตเนสอะยกไม่ค่อยไหวเลยอะเหมือนแบบมันมันล้าๆมันแบบมันเหนื่อยกายเหนื่อยใจอะ มันไม่ใช่เหนื่อยกายมันเหนื่อยใจอะ แป๊บนึงดูกันสิมีใครมาคอมเมนต์อะไรบ้าง ที่ <laughs> โดม โดมเอาจริงๆตอนนั้นฉันพยายามคิดว่าฉันคือเฮียพีทที่สามารถแบบ ผีฉันสามารถเห็นแต่เข้าใจแล้วว่าความหมายถึงว่าแต่มันคนละแบบนะถ้าสมมติไปไป ที่ล่าท้าผีจริงๆอะที่ฉันคุยกันแล้วว่าเราก็จะเป็นอีก character หนึ่งเราก็จะเป็นแบบ ก็คงเป็นเหมือนเฮียพีทแหละที่แบบเหมือนแบบเอ้ยหมายถึงว่าเราจะกลัวแบบเงียบๆอะกลัวเพราะเรารู้ไงว่าถ้าเราไปบ้านผีจริงอย่างนั้นอะผีจะไม่ ไม่มาแห่หรอก คิดว่าผีไม่น่าจะมาแห่เราเราจะเป็น feel ระวังตัวแล้วก็ไม่ลบหลู่อย่างเงี้ยมากกว่าแต่อันเนี้ยเรารู้ไงว่าเดี๋ยวมันจะมี ฉากแห่แน่นอนอะเหมือน feel เราเราดูหนังผีแล้วเราแบบเราเวลาเราจะไม่กล้ากินป๊อปคอร์นอะเพราะเรากลัวว่าเดี๋ยวเราตอนเรากำลังจะกลืนเนี่ยแล้วมันแห่ตอนนั้นแล้วเราสำลักตายเคยคิดอย่างนี้ก็เลยเหมือน เอาละพอเรากินเคี้ยวๆป๊อปคอร์นอยู่อะพอรู้สึกว่าในฉากในผีใกล้มาต้องรีบแบบเหมือนขนาดเคี้ยวยังไม่ละเอียดก็ต้องกลืนลงไปเลยอะเคยเป็นปะ เหมือน feel เวลาเราแบบสระผมแล้ว คิดว่าผีจะมาต้องรีบลืมตาอะไรอย่างนั้นอะ ขอขอเปิดเข้าไปได้ อ่านอันนี้อาจจะเต็มละเอาไปอ่านในแท็กดีกว่า ไหนคุณโดมช่วงนี้อ่านซีรีส์วายอยู่เหรอเอ้ยอ่านนิยายวายอยู่เหรอมีคนมาฟ้อง ทำอะไรอะบอกมาซะดีๆนะ วางแผนจะทำอะไร จะบอกมาเดี๋ยวนี้เลย เหนื่อยกรีดหรือเปล่าเป็นเพราะตกใจใจเต้นแรงใช่แต่ว่าเป็นเพราะใจเต้นแรงอะมันเลยทำให้เหนื่อยเพราะว่าถึงไม่กรีดอะคือภูวินก็ไม่ค่อยได้กรีดนะสตางค์ก็ไม่ค่อยได้กรีดแต่ว่าสองคนนี้ก็เหนื่อยเหมือนกัน พรุ่งนี้สอบตัวสุดท้ายแล้วจะได้ว่างไปเจอพี่สุดหล่อพี่สุดหล่อเจอที่ไหนครับ เห็นที่คุณองค์หญิงนมผงบนจรัม ฉุยฉาย พร้อมเอาพิมเสนตาอะไรอะ คืออะไรครับ ขายรถไฟฟ้าให้หน่อยสิ พี่เพิ่งสั่งไปสามเส้นเพราะว่าหายไปนานมาเห็นว่าช่วงนี้ไม่ไม่ได้ใส่เลยเพราะว่าเหมือนมีครั้งหนึ่งต้องทำกิจกรรม adventure อะไรสักอย่างแล้วก็ถอดฝากทีมงานแล้วก็ ก็แบบหายหายไปเลยอะแล้วก็ ไม่มีใส่มานานมากแล้วเพิ่งสั่งใหม่ไปเนี่ย ก็เลยเอาหางปลาวาฬที่ที่คนซื้อมาให้มาใส่แทนมีคนซื้อให้ แต่ว่าเออขอลืมบอกขอรีวิวหน่อย Conjuring อันนั้นนะมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะแต่ว่ามันแบบ คือตอนแรกที่เราลองเยอะๆอะเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนไงคือเราตีไว้เป็นสิบอะ เราคิดว่ามันจะต้องมาทุกดอกทุกวิจนแบบลืมลืมเล่าว่า จนแบบเหมือนไม่กล้าเดินจน คนอะที่เป็นพนักงานไม่ใช่ผีด้วยนะคนอะที่เป็นแบบไม่ใช่คนที่แต่งเป็นผีด้วยนะคนที่ถือหมวออะ เดินมาบอกพวกเตภูวินพวกตาตางพี่วินว่าแบบ อืมไปเถอะค่ะมันไม่มีอะไรมาเดินค่ะมันไม่เหมือน feel มาบอกว่าแบบ มันไม่มีแห่ไม่ต้องกลัว <laughs> แล้วแบบภูวินถามว่าพี่เขาจะทำอะไรเขาจะแตะตัวไหมครับเหมือน feel ให้อยากรู้ว่ากลัวแบบ เตอะกลัวเหมือน feel เขามาแตะตัวเราแบบมือไปฟาดเขาทำร้ายร่างกายเขาอะไรเงี้ย เตเตเป็นคนอยากเล่นอันดับสองคนที่อยากเล่นอันดับหนึ่งคือสตาร์แต่เตก็อยากนะเต นานๆเข้าบ้านผีสิงทีมันก็ดูสนุกดีอะเป็นหมายถึงว่าเป็นกิจกรรมที่ทำกับเพื่อนแล้วน่าจะสนุกดี เต้เมื่อวานเห็นพี่เตเต้นหมูเด้งน่าเกลียดมากเลยนะน่าเกลียดมากพี่ดูแล้วน่าเกลียดสุดๆอย่าเอาไปแชร์นะขอร้องเลยเหอะ มัน เนอะคนมีแบรนด์อะคนมีแบรนด์ติดตัว โรยวงโรยเว่อะโจนาธานเขาเห็นแล้วเขาจะยังไงอะ ก็ต้องเกรงใจเขาบ้างอะ ไม่ใช่มา ทำเด้งก้นหมูเด้งเลย มันมันเต็มที่ไปหน่อยอะ อยากเห็นพี่เตทำ Under the Sea คืออะไรอะ ทะเลกุ้ง Under the Sea อืม ช่วงนี้ท้องฟ้าสวยใช่ใกล้หน้าหนาวแล้วอะหน้าหนาวจะท้องฟ้าสวยปะ หนูรักป๊าป๊าพี่เตเหมือนหมาตัวหนึ่ง ป๊าป๊าของพี่เหรอ เคยเจอเหรอสตาร์ลิมปิกอยาก อยากเล่นเดินกะลาใครเคยเคยรู้จักบ้าง แข่งเดินกะลาอะไรเงี้ย อืม เตตีเทนนิสชอบแบบคู่หรือแบบเดี่ยวเตยังตีไม่ค่อยเก่งเลยครับเพิ่งกลับมาตีแต่ว่า ก็ก็หมายถึงว่ามันพอมีพื้นฐานตอนเด็กอยู่แล้วที่บอกอะเมื่อยี่สิบปีที่แล้วพอมีบ้างก็เลยแบบ ไปเร็วนิดหน่อยแต่ก็หมายถึงว่ามันไม่ได้ตีบ่อยมันก็เลยยัง control ลูกยังไม่ค่อยได้ แต่รอเก่งก่อน อืม ทำเลยนะครับ เอ้าไม่จะอ่านในคอมเมนต์เดี๋ยวทุกคนไปนอนได้แล้วนะเที่ยงคืนแล้วพรุ่งนี้ต้องทำงานเช้าเรียนเช้าใช่ไหม คิดถึงกันไหมไม่ใช่ติ๊กฟ้านี่ไงอ่านในแท็กอยู่ ได้ Galaxy Ring หรือยังยังเลย ถามให้หน่อยสิว่า Galaxy โฟร์ Special Edition ยังเหลือไหมถ้าเหลือก็แอบอยากได้เหมือนกันนะ อยากเต้น เอ พี ที จังเลยครับขนาดแค่อยากหวยงั้นพี่ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นซ้ำตรงไหนอ่ะมันยากนะไม่ได้ง่ายๆนะ ขออ่านอีกสักอ่ะยี่สิบอันแล้วไปละ ใช้ toner pad หมดหรือยังคะยังไม่ยังตั้งแต่วันนั้นที่พี่ลงก็ไม่ได้ใช้อีกเลยครับเพราะพี่รู้สึกมันไม่ทั่วหน้าใช้มาร์กมันทั่วหน้ากว่าอ่ะทำไมไม่เข้าใจทำไมเขาถึงสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาหมายถึงว่ามันก็ทำได้ตรงแก้มกับหน้าผากแค่นั้นน่ะเหรอหึตอบทีอืมตายห่าเหมาหมดทั้งคู่หล่อเกินไปสาวคอนซี่แม่นางวันทองเนอะโฟก้าแอคใหญ่พี่โดมพี่โดมกระเป๋าอะเมื่อไหร่อะเอาอะถามตรงๆต้องนัดสักหนึ่งไหมอะถามนัดจุนัดจูเนียร์ไหมอะเลี้ยงวันเกิดจูเนียร์มาด้วยกันไหมล่ะจจนประเด็นไม่ใช่อะไรหรอกตอนนี้มันหาไม่เจอละไม่รู้อยู่ไหนน่าจะอยู่ในรถเดี๋ยวไปค้นก่อนขออ่านอีกสักอ่ะเมื่อกี้สิบเหลือสิบแปดอ่ะพรุ่งนี้วันเกิดหนูแล้วน้อง The Rice Peach Star ใช่ไหม Happy Birthday นะครับมีทำชอบวาดรูปให้พี่ด้วยใช่ไหมพี่จำผิดปะขอให้มีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงด้วยเออใช่พี่โดมไปสัมภาษณ์ Channel Fanboy เออจะสารภาพอย่างหนึ่งด้วยพี่โดมอ่ะคุณโดมเขาทำจดหมายเล็กๆน้อยๆแบบประดิษฐ์ประดอยแล้วเขาก็ทำของขวัญให้พวกเราสี่คนใช่ป่ะเหมือนไม่รู้พวกเตเคยเล่าอย่างนะแต่ว่าเตอะตั้งใจจะอ่านใน อี พี สุดท้าย ตอนนี้ยังอยู่อยู่ที่บนข้างๆเตียงเลยอยู่ในกล่องอยู่ในกล่องใส่หนังสือข้างเตียงแต่ว่าเก็บการ์ดเซเลบี้ special ที่คุณโดมซื้อให้มาของวันเกิดมาแล้วแต่ว่าไอ้การ์ดที่เป็นที่คุณโดมแปะเป็นรูปที่เขียนให้ตอนวันปิดกล้องอะเตตั้งใจจะอ่านวัน อี พี สิบสองอ่ะอีกสักอีกสักสามสี่อันเอ้ยอีกสักสิบอันนะโอเคอีกไม่มีใครพิมพ์อะไรมาแล้วใช่ไหมโอเคงั้นไปนอนนะงั้นอีกอีกห้าอันแล้วกันอีกห้าอัน เออใช่ รูปยังเตไม่ได้ลงแบบรูปวันเกิดหลายคนมากเลยมีคนเตือนหน่อยนะกะว่าจะลงในโพสต์เดียวแต่ว่าหารูปยังหารูปไม่ครบไงมีแบบ มีคริสเอ้ยมีใครบ้างนะ เอาใหม่คริสมุกโฟร์เข้าตัง คือเกิดกันเยอะเกินนะจนแบบคริสมุกโฟร์เข้าตัง มุกลงไปแล้วเพราะว่าเป็นรูปบ้านเรา on sale พอดีเลยลงเลยลงเป็นบ้านเรา on sale ใช่ไหมคริสมุกโฟร์เข้าตัง แม่หมู เยอะอะเยอะกว่านี้พาโอลีฟ ใครกะ เออเออ ทุกคน เตือนหน่อยนะจะกะจะลงทีเดียวเป็นแบบ feel รวบยอดเพราะเดือนเนี้ยคนมันเกิดจนเราแบบ คือเตไม่ค่อยชอบแบบเตไม่อยากลงรูปแบบมันไม่สวยเลยหารูปแล้วหาไม่เจอก็เลยแบบยังไม่ลงสักที ทันแหละ โอเค กด fav เป็นกำลังใจได้ครับอ่ะกด fav หนึ่ง พิมพ์อยู่ในแท็กนะครับ อธิบาย Under the Sea ไงดีคลิปนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวไปดูนะครับ เออเดี๋ยวแต่ว่าจะไป พาแม่หมูไปเลี้ยงข้าววันเกิดซะหน่อย วันนี้วันเกิดแม่ ไม่ได้เจอแม่มานานมากแล้วอะ นานมากๆเออ ตั้งแต่ตอนไหนนะ เออเดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปหาแม่หน่อยดีกว่า ไป ทุกคนคุณนายนะครับ เอ่อ เอ่อ ฝันดีนะ บ๊ายบาย อ้าวไม่ไปเหรอ